คนไข้ที่เริ่มมีอายุปัจจุบันเนี่ยก็ได้เยอะขึ้นนะครับ ก็เจอคนไข้ที่เริ่มมีอายุมากขึ้นนะครับ บริเวณริมฝีปากมันก็จะมีความแก่นะครับ คือจริงๆเวลาเราแก่เราแก่ทั้งหน้านั่นแหละ แต่ทีนี้เราจะมาพูดเรื่องของว่าปากแก่เนี่ย ปากแก่มันเกิดหลายประเด็นมากเลย ผมยกตัวอย่างรอบๆปากนะ นอกจากริมฝีปากแล้วก็บริเวณนี้หมดด้วยนะครับ พอเราเริ่มแก่เนี่ยบริเวณนี้มันก็ยืดลง มันก็ยืดยาวขึ้นนะครับ แล้วก็งุ้มม้วนในนะครับ ริมฝีปากแล้วก็ฝ่อลงนะครับ ฝ่อบางลง ริ้วรอยเราก็จะแห้งแล้วก็มีรอยมากขึ้น บริเวณรอบปากก็จะมีเส้นริ้วเยอะขึ้นนะครับ นอกจากนั้นพอเราเริ่มแก่เนี่ยขอบปากตรงนี้หยักตรงนี้ก็จะเริ่ม ไม่ค่อยเห็นนะครับ อันนี้ก็จะเริ่มไม่คม เส้นบริเวณนี้ก็จะเริ่มไม่คมนะครับ นอกจากนั้นเรายังมีเรื่องของร่องน้ำหมากนะครับร่องอันนี้เรียกร่องน้ำหมากเนาะ ร่องใต้คางที่มันกระดูกมันกร่อนก็จะเป็นอย่างนี้มากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บริเวณเนี้ยที่มันแก่เนี่ยมันแก่ทั้งริมฝีปากแก่ทุกส่วนเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย เออเราจะแก้ยังไง ถ้าตรงนี้ยืดยาวเนาะยืดยาวลงมาเงี้ยแล้วม้วนงุ้ม อันนี้เราต้องทำ upper lip lift บริเวณนี้ตัดเนื้อบริเวณนี้ยกขึ้นนะครับอพอยกขึ้นปุ๊บเนี่ย เส้นบริเวณนี้เส้นขอบแถวแถวนี้นะครับ บริเวณนี้ร่องน้ำหมากใต้คางพวกนี้ใช้ฟิลเลอร์เติมได้นะครับ แม้แต่ริ้วรอยบริเวณนี้ของปากที่เป็นริ้วและก็แห้งก็ใช้ฟิลเลอร์เติมได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราทำ upper lip lift เสร็จแล้วนะครับ ทรงปากไม่สวยก็สามารถผ่าตัดตกแต่งได้ เพราะฉะนั้นหลักๆ การแก้ปากแก่ปากแก่นะหนึ่งคือทำ upper lip lift ขึ้นปุ๊บ พอขึ้นปุ๊บเนี่ยบริเวณนี้รอบๆนี้นะครับร่องน้ำหมากร่องตาร่องเหนือคางนะครับ เส้น philtrum อ่าเส้นขอบปากพวกนี้ใช้ฟิลเลอร์เติมให้สวยงามได้ เติมฟิลเลอร์ ยกมุมปากได้ เนื้อปากที่บางไปหรือมีริ้วรอยเยอะนะครับ ใช้ฟิลเลอร์เติมได้นะครับ หลักๆ แก้ปากแก่ครับหนึ่งคือถ้าตรงนี้ยาว จำเป็นต้องทำ upper lip lift แต่ถ้าไม่ได้ยาวเกินไปเราใช้ฟิลเลอร์แก้ทั้งเนื้อปาก แก้ริมฝีปากแล้วก็แก้บริเวณรอบปากครับ ก็จะช่วยเรื่องปากแก่ได้นะครับ ผม